สวัสดีค่ะดิฉันหมอดูฌานทิพย์ร้อยเอ็ดนะคะกำลังดูลูกค้าคนสวยของเรานะคะ อันนี้คือเส้นชีวิตนะคะ อุ๊ยลืมขออนุญาต
ขอเลยค่ะ
ขีดได้ไหม
คิดเลย
โอเค เส้นชีวิตกับเส้นสมองติดกันนะคะ แล้วสมองออกเป็นสองแฉกด้วยนะคะ เส้นสมองเส้นหนึ่งเชื่อมกับเส้น เชื่อมกับเส้นวาสนา ก็จะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีมากนะคะเนาะสมองดีสมองเป็นสองแฉกแล้วเชื่อมเส้นวาสนา วาสนามีสองเส้นนะ เส้นวาสนามาจากเส้นชีวิตอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็มาจากเนินจันทร์อีกเส้นหนึ่งแล้วขึ้นมานี่ จะได้ทำงานตลอดชีวิตน่าจะไม่ได้ออกจากหมอนะคะ อยากออกไหมนี่
ค่ะ
อยากแต่ไม่น่าจะได้ออก น่าจะได้ทำควบคู่นะคะ อันนี้เส้น เส้นชีวิตยาว อันนี้เส้นสมองเชื่อมกัน แล้วก็เส้นสมองเป็นสองแฉกด้วยก็เป็นเนื้อหาคนที่เรียนเก่งนะคะ อันนี้เส้นใจมาถึงนิ้วกลาง นี่คือนิ้วกลาง ตรงนี้จะมงบอกว่าเราเอาแต่ใจเจ้าของนะสองสองแว่นขยายก่อน เส้นวาสนาบาง เส้นวาสนาเยอะมากแต่บาง นี่เส้นวาสนามาทางนี้อีก อันนี้ก็มีเส้นวาสนา แล้วมีเส้นอาทิตย์ด้วยนะ เส้นอาทิตย์ก็จะได้อะไรง่าย ๆนะคะแต่แม่ดูเส้นสมรสหน่อยลูก นี่คือเส้นสมรสนะคะ ลูกค้า เส้นสมรสโอเคดีทั้งคู่ แต่ว่าตรงนี้มีซ้อนกันนิดนึง มีซ้อนกันนิดนึงเดี๋ยวแม่ดูตรงนี้ก่อนสิ แค่เหนื่อยๆ แค่เหนื่อยๆไม่เป็นไร โอเคค่ะ อ่า เอามือลง มือแบบนี้นะคะ อ่า น้องดูนะ อันนี้เส้นใจ อันนี้มานี่ มานี่ เป็นรูปตัวอะไรลูก
สามเหลี่ยมเหรอคะแม่
นี่นี่มานี่ นี่ มานี่ เป็นตัวอักษรตัวอะไรเอา
เลขสาม M
ตัว เอ็ม นะ แปลว่า money lucky เนาะเป็นคนมีตังค์
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นตัว เอ็ม เหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะมีเงินไม่ขาดมือ คนนี้จะได้งานทำงานช่วยชีวิตไม่มีใครบังคับนะ แต่ว่าเราทำเอง เพราะว่าเรามีความสามารถ แล้วก็เนื้อแล้วมือนี้สวยมากได้ลูกกี่คนคะ
หนูมีแต่ผัวยังไม่มีลูกค่ะ
ทำไมไม่ยอมเอาลูกล่ะคะ
หนูเคยแท้งแล้วหนูเข็ดแล้ว
เอาเอาเนี่ย มีลูกลูกจะสวยนะ เพราะว่าเนินสุขหนูสวยมาก จะมีทรัพย์เยอะนะคะ ลูก จะมีทรัพย์เยอะนี่เนินทรัพย์หนู นี่เนินทรัพย์หนูเป็นสามเหลี่ยม
เอาสักกี่คนดีคะแม่
ลูกเหรอ
ค่ะ
ลูกหนูเป็นดาวอาทิตย์ด้วย ท้ายยศศักดิ์อัคฐานทายที่แต่ว่าจะได้ยาก
อืม
เพราะลูกตกพยายะ พยายะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยแปลว่าได้ยาก
ค่ะ
แต่แต่ผู้เดียวก็ทำมันได้เด้อ
มันแทงไปแล้วแม่แม่
ก็เฮ็ดเอาอีกตัวเนาะ
<laughs>
เอาอีก
โอ
ถ้าลูกเป็นดาวอาทิตย์นี้ไม่ธรรมดานะ
้ ค่ะ
ทายยศศักดิ์อัคฐานทายอาทิตย์นะ
อืม
ดวงใหญ่เป็นอภิชาตบุตร ดวงใหญ่กับพ่อกับแม่
ค่ะ อืม
เนาะ แต่ว่ามันจะได้ยาก ได้ยาก ของน้องมีธุรกิจน้องจะทำธุรกิจอะไรนี่น้องเป็นดาวธุรกิจใหญ่มากเลย
หนูจะทำธุรกิจค่ะแม่
ธุรกิจน้องนะถ้านางเป็นดาวศุกร์ถ้านางแปลว่าเงินดาวศุกร์แปลว่าเงินธนาคารนะตกสหชาติตกกรรมมาเป็นดาวศุกร์ ถ้าทำเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับความสวยความงามจะเลิศมากนี่ใส่แม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวคุณหมอตีเลย <laughs> ทำไหมทำแบบนี้ไหม
ไม่หนู
ทำเกี่ยวกับอะไร
อสังหา
อสังหาริมทรัพย์ได้แต่บ้านต้องเป็นก็ก็ต้องเป็นบ้านสวยๆ
สวยแน่นอน
ไม่ อ่าไม่ใช่บ้านแบบนั้นนะ ไม่ใช่บ้านแบบอ่าน็อกดาวน์ไม่ใช่บ้านแบบเอื้ออาทรไม่ได้
ไม่ได้
น้องบ้านต้องหรูเลิศฮารุฮาราอลังการเข้าไปแล้วหน้าใหญ่เท่ากระด้งอันนั้นแหละขายดีแล้วจะรวยมากแล้วจะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์จะเป็นเจ้าของธุรกิจว่าดวงสิบแปดสิบแปดแปลว่ามหาจักรพรรดิใหญ่มาก
ค่ะ แล้วหนูเลิกเป็นหมอได้ไหมคะแม่
อยู่ในนี้หนูทำงานตลอดชีวิตแหม
หนูเลือกเองใช่ไหมคะ
มันมีส่วนหนึ่งที่ว่าที่ว่าหนูจะได้เลือกเองก็ได้เพราะว่าหนูเป็นคนเส้นใจใหญ่เพราะนั้นหนูสามารถเลือกเองได้ เนาะ หนูเป็นเส้นใจใหญ่หนูสามารถเลือกเองได้ แต่ว่าหนูจะรวยมาก มาก แล้วเป็นเจ้าของบริษัทที่ใหญ่มาก เนาะทำอันนี้แหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคุณแม่ว่านี่แหละเนาะดีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวพูดเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยก่อน พักป่วยกับหมอก่อน ดาวพุธเสีย ดาวที่เสียดาวที่เสียนี่ใส่แว่นดาวก็เกี่ยวกับสายตาเนาะเสียหนึ่งดาวพุธกับช่องท้องช่องปากต้องระมัดระวัง
อืม ค่ะ
นะคะอันนี้ที่จะเสียนะ ทีนี้ปุตตะ ถ้ามีปุตตะปุตตะจะเป็นอภิชาตบุตรแต่ว่าจะได้บุตรยาก
ค่ะ
นะได้บุตรยาก ปิตาตกอายุปีนี้ต้องระวังสุขภาพของพ่อพ่อยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่จะสุขภาพไม่ค่อยดีนะปีนี้ให้ระมัดระวัง
ปีนี้คือสิ้นธันวาเหรอคะแม่
ใช่ค่ะสิ้นไม่ใช่ค่ะสิ้นกพสิ้นยี่สิบสี่กพ
อ๋อ อายุหนูค่ะ
ค่ะยี่สิบสี่กพเนาะ กระดุมพระ เป็นดาวพฤหัสพฤหัสตก แต่ว่ามันตกหินนะอาจจะอาจจะไม่รอด หมายความว่าอายุราชการอาจจะไม่รอด อาจจะได้ออก
ค่ะ
แต่ว่าจะมีเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่ๆที่ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์แล้วโภคาเป็นดาวจันทร์ เนาะดาวจันทร์ก็คือสิ่งที่สวยงามเพราะฉะนั้นน้องก็ทำเกี่ยวกับสิ่งที่สวยงามแฟนน้องทำงานอะไรคะ
ร้านอ่ะเจ้าของร้านอาหารค่ะ
แต่ว่าจะไปทำอสังหา
เอ่อ ปะปาจะมาทำด้วยกันค่ะ
อือฮึ
อืม
แล้วก็น้องยังสามารถนอกจากทำอสังหาริมทรัพย์ที่สวยงามน้องยังทำร้านอาหารที่เป็นชนิดภัตตาคารได้
ค่ะ
ภัตตาคารที่แบบหรู
สวย
เลิศข้าวคำละหมื่นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยจะรวยมากสำหรับดวงของน้องนะคะน้องจะจะเป็นแบบนั้นจะดี
ค่ะ